สวัสดีครับ ที่นี่นะครับคือบางแสนนะครับในช่วงโควิดระลอกที่3สังเกตว่าเงียบเหงามาก นะครับ ไม่มีคนเลย อาจจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เงียบมากเลย ไม่มีคนเลย ทะเลสวยงามมาก เงียบเหงา เขาจะล็อกดาวน์ชลบุรี ชลบุรีนี่ยอด 2,000 กว่าเท่านั้นเลย นะครับ ไม่มีร้านค้าตั้ง อะไรทั้งสิ้น มีแต่คนเดินออกกำลังกาย ไม่ถึง 5 คนนะตอนนี้ ทั้งๆที่น้ำสวยมากปกติเนี่ยคนโอ้โหเยอะมาก นะมีเป็นร้อย นี่คือสถานการณ์โควิด ทำให้ ส่งผลกระทบต่อบางแสน นะครับ ไม่มีคนเที่ยวเลย เงียบเหงามาก